สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีคั่วงาให้สุกเหลืองสม่ำเสมอทั่วกันดีทุกเม็ด ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะนำงาขาวมาคั่วให้ดูค่ะ ก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ หรือใครไม่มียี่ห้อนี้ก็สามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้ค่ะ น้ำหนัก 1 ถุงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 500 กรัมค่ะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะเปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นงาขาวลงไปคั่วค่ะ ใส่งาลงไปเสร็จเราก็จะคั่วงาไปจนกว่าจะสุกดีค่ะ ในขั้นตอนแรกที่คั่วงานะคะ กระทะยังไม่ร้อนดี เราก็จะคนบ้างพักบ้างแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ในการคั่วงา การที่เราใช้ไฟอ่อนแบบนี้ก็จะช่วยทำให้งาของเราสุกเสมอกันดีทุกเม็ดค่ะ ในการคั่วงาเราจะต้องใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อน อย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้งาของเราไหม้ก่อนสุก และที่สำคัญตัวงาก็จะไม่มีกลิ่นหอมค่ะ จะมีรสที่ขมนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะคั่วงาของเราไปเรื่อยๆค่ะ พอคั่วงามาได้สักพักกระทะก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมั่นคนนะ งาของเราจะได้สุกเสมอกันดีทุกเม็ดค่ะ พอคั่วมาได้สักพักนะคะ ก็จะสังเกตว่าสีงาของเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ ย้ำเลยนะ ถ้ากระทะเริ่มร้อนจะต้องหมั่นคนงาค่ะ งาของเราจะได้สุกเสมอกันดี ตอนนี้เราก็ได้คั่วงาของเรามาจนสุกเหลืองหอมดีแล้วนะคะ สีของเม็ดงาก็จะเหลืองประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าให้สีเข้มเกินไปนะ เดี๋ยวงาของเราจะไหม้ จะทำให้มีรสที่ขมค่ะ ส่วนในขั้นตอนการคั่วงาเราก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ พอเราคั่วงาสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเทใส่ภาชนะ แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำงาที่เราคั่วสุกแล้วนะคะ มาเทใส่ภาชนะ แล้วก็กระจายเม็ดงาให้ออกจากกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อน พอพักไว้คลายร้อนดีแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปทำขนมหรือว่าเมนูต่างๆได้เลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีคั่วงาให้สุกเหลืองทั่วทุกเม็ด สูตรนี้ทำไม่ยากค่ะ ถ้าทำตามสูตรรับประกันความหอมอร่อยของงาค่ะ ส่วนใครที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ ใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเลยนะคะ ก็เก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท หรือใส่ถุงร้อนรัดหนังยางไว้ก็ได้ค่ะ แต่ต้องให้คลายร้อนก่อนนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการคั่วงา ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ